You know I'd only let you down. I say you don't know what you're doing. I wonder why you come around
บ๊ายบาย
when you see this storm is brewing. Monica, Monica, was a lover or was it a dream? Or was it something more than what it seemed? I'll just sit about here in between and let you think about it. That ain't no good, that would be wrong. I know too well how the night goes long. When you're waiting on someone and you're hearing every sound. When your head is hit the ceiling and your heart's out on the ground. Ma.
คือวันนี้นะคะต้องไปโรงเรียนประถมค่ะ ไปดูริคุนะคะ ชมการเรียนการสอนริคุ แต่กุญแจจักรยานไม่มีค่ะ เดี๋ยวเดินไปค่ะ หากุญแจไม่เจอ ไม่รู้เรโอเอาไว้ไหนอะ ก็พอดีนะคะ ไม่ได้ไปฟิตเนสยามเช้านะ เพราะว่ามีธุระนะคะ ก็มาเดินออกกำลังกายพอดีค่ะ ตอนนี้มันไม่ร้อนนะ มันแบบอากาศดีมาก แบบไม่หนาวมากเกินไปอ่ะ เดินสบายๆ แล้วก็วิวก็งามด้วยนะคะ นี่สองข้างทาง เจริญหูเจริญตา
You know I'd only let you down. Don't say I didn't warn you.
คือญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ เขาแบบเดินกันเป็นกิจวัตรนะคะ ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม เขาก็จะชินกับการเดินมากค่ะ กิโลสองกิโลนี่คือแบบสบายๆเขาเลยนะคะ แต่เราแบบว่าอยู่เมืองไทยเราก็ชินกับการแบบว่านั่งวินมอไซค์อะไรอย่างงี้นะ ก็หรือไม่ก็นั่งแท็กซี่อะไรอย่างงี้ ก็หลายคนก็อาจจะไม่ชินกับการเดินนะคะ แต่พูดถึงหมี่เป็นคนที่ชินกับการเดินมาก เพราะว่าเดินเยอะมากตั้งแต่สมัยเรียนอะแบบตอนอยู่ม.ปลายก็ต้องแบบ เดินจากโรงเรียนเตรียมนะคะ ไปขึ้นรถไฟอ่ะไปเรียนพิเศษก่อน เรียนพิเศษที่สยาม แล้วก็เดินวนอยู่สยามมาบุญครอง แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านที่หมอชิตนะคะ มหาลัยก็อ้าว ตอนเช้าขึ้นรถไฟฟ้า ลงสยาม เดินไปคณะอักษร แล้วก็เดินอยู่ในจุฬาเดี๋ยวก็ไปกินข้าวคณะนู้นคณะนี้คณะข้ามฝั่งไปฝั่งนิเทศกูรู้อะไรเงี้ยมันก็เดินไกลตลอดมันก็เดินไปสามย่านพูดง่ายๆคือแบบเดินตลอดเวลาเลยค่ะเขามีรถป๊อปนะคะบางวันก็ขึ้นบางวันก็ไม่ขึ้นบ้าง ส่วนใหญ่ก็เน้นเดินนะคะก็เลยเหมือนกับว่าค่อนข้างจะชินกับการเดินนะคะ สมัยวัยรุ่นไปเที่ยวโตเกียวเราก็เป็นเด็กนักศึกษานักเรียนก็ไม่มีเงินใช่ไหมก็เดินค่ะ เดินจากแบบชินจูกุไปฮาราจูกุไปแถวนั้นคือเดินหมดเลยค่ะ ไม่ได้นั่งรถไฟนะคะประหยัดเงิน แล้วพอมาเรียนมหาลัยที่ญี่ปุ่นก็เดินอีกแล้วค่ะ เดินจากบ้านที่พักอะค่ะไปที่หอพักไปสถานีลงสถานีเสร็จเดินไกลกว่าจะไปถึงมหาลัยขึ้นเนินไปอีกอะค่ะ แล้วก็นี่ค่ะถึงโรงเรียนแล้วแป๊บๆเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะคะว่าริคุเขาจะเรียนอะไรยังไงบ้าง อันนี้คือแปะอยู่ที่บอร์ดของโรงเรียนนะคะ เกี่ยวกับ fake news ค่ะ ประมาณว่าแบบว่าเด็กสมัยนี้เขามีมือถือ แล้วถ้าเกิดเห็นข้อมูลอะไรที่อยู่ในมือถือ อย่าเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ให้ตรวจสอบก่อนว่าข้อมูลนั้นมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะคะ คือเรียกว่าสอนกันตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องแบบเชื่อพวกข้อความทางไลน์อะไรมากนะคะ ส่วนอันนี้แปะอยู่หน้าห้องของนิคุนะคะ เกี่ยวกับคำพูดที่อยากให้มีเยอะๆในห้อง เช่นคำว่าอาริงาโตขอบคุณสโกยเนะสุดยอด กัมบะเละสู้ๆอิชนิอาโซโบเล่นด้วยกันนะ หรือว่าไดโจบุที่แปลว่าไม่เป็นไรนะคะ และก็คำที่ไม่อยากให้มีในห้องป สี่ทับหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าชิเน่หรือแปลว่าแบบไปตายซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิไลเกลียด บาก้า บ้า บุสึน่าเกลียดเคียโร่หายไปซะอะไรประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนชุดจะลงไปเรียนพละนะคะ ก็ชมการเรียนการสอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ
You know I'd only let you down. Don't say I didn't warn you. Another day will come around.
กลับมาบ้านไปฟิตเนสต่อเลยนะคะ
Monica, the world adores you. Monica, Monica, you're Too good to me, but I'm no good for you. You're too good.
แล้วก็ไปข้างนอกอีกนะคะ เมื่อกี้คือไปส่งป้าป้าไปรับรถที่ล้างไว้เมื่อวานนะคะ แล้วเดี๋ยวบีก็มาจ่ายเงินที่ Family Mart แล้วกลับบ้านไปมีแม่บ้านมาทำความสะอาดนะคะ ไปทำงานที่บ้านนะ ก็ไปชมการเรียนการสอนของริคุนะคะ ริคุก็ยังคงไว้สไตล์เดิมคือ เออไม่ตอบไม่อะไรนะคะ <laughs> ไม่มีการยกมือไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ นั่งฟังแต่ก็ดูดูมีความตั้งใจเรียนนะคะ ไม่เหม่อไม่อะไรเท่าไหร่ ก็ถือว่าดีขึ้นค่ะ คือห้องริคุเนี่ย คุณครูเขาก็แนวเดียวกันนะคะ ก็คือแบบว่า ให้เด็กๆเน้นตอบคำถาม แต่เขาจะไม่เน้นแบบให้ยกมือแล้วนะคะ เขาจะเน้นประมาณแบบว่า ก็คือเรียนวิชาเรียกว่าภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็มีเนื้อเรื่อง แล้วก็ถามว่า ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็คือทุกคนจะต้องเอาแมกเนตที่เป็นรูปหน้าตัวเองที่ตัวเองวาดเองนะคะ ไปแปะบนกระดาน ว่าเราแบบว่าเห็นว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วคุณครูก็ถึงจะให้ยกมือว่า อ้าว มาอธิบายซิว่าทำไมถึงเห็นด้วย ทำไมถึงไม่เห็นด้วย เป็นอย่างนี้ตลอดทั้งชั่วโมงนะคะ คือเน้นถามตอบถามตอบแล้วเด็กพูดตอบตอบตอบตลอดเลยค่ะ ที่ครูเขาก็นั่งฟังนั่งเขียนไปนะคะ ไม่อาจอาจจะแบบไม่กล้าหรือหรือหรือไม่รู้นะ <laughs> แล้วแต่เขา ก็โอเคค่ะ ดูแล้วก็น่าสนุกนะคะ การเรียนของเด็กๆ จะแบบไม่มีการแบบเด็กๆหันไปคุยกันเองในระหว่างที่คุณครูสอนนะคะ ไม่มีเลยตั้งแต่ไปดูมากี่ปีกี่ปีไม่เคยเห็นเด็กคุยกันในห้องเลยค่ะ คือเหมือนกับว่า เวลาเรียนคือเวลาที่จะต้องคุยกับคุณครู คือมันแบบมันไม่มีโอกาสให้เราได้มานั่งคุยกับเพื่อนนะเพราะว่าอ้าวเขียน นอกจากว่าคุณครูจะบอกว่าอ้าวจับกลุ่มที่นั่งข้างๆกันนะอ่ะคุยกันสองคนหรือว่าอ้าวจับกลุ่มที่เป็นสี่คนที่นั่งตรงข้ามกันอะไรอย่างนี้ คุณครูก็จะเป็นคนออกไว้ว่าเราจะได้คุยถกเถียงกับเพื่อนเมื่อไหร่ ไม่มีการมาถามเธอแค่อะไรอย่างไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะแบบว่า ไม่ต้องมาแบบนักคนริ่งเงียบอะไรอย่างนี้ไม่มีนะอันนี้คือไม่รู้สมัยนี้เป็นยังไงแต่สมัยที่มีเรียนมันก็จะมีแบบว่า อ้าวนักเรียนเงียบลูกอะไรอย่างเงี้ยอยากคุยกัน แต่สมัยที่ญี่ปุ่นนี้คือไม่มีเลยนะคะทุกคนตั้งใจเรียนมากแล้วก็เงียบ และทุกคนอาจจะแบบเกรงๆเพราะว่าพ่อแม่มาดูอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แม่บ้านก็มาทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วแบบโอ้โห น้องไลล่าของเราเฮ้ยน้องไลล่าของเราโอ้โหเห่าแบบรุนแรงมากแบบประมาณว่า อืมเป็นเด็กที่แบบเขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยคนแปลกหน้าเข้าบ้านเราไม่ได้เลยประมาณว่าจะมีน้องคนนี้เป็นเป็นหมากันขโมยอะค่ะ ต้องแบบเอาไปเก็บนะให้อยู่ในห้องปะปะเจอไม่ได้เลยเห่าแบบแรงมากเลย นี่นะกลับมาบ้านแล้วนะคะ มี ไลล่าคอยต้อนรับ <laughs> ค่ะ อะไรนะวันนี้หนูมีเรียนเปียโนนะลูก
But I'm no good for you.
นี่นะนี่นะหนูหนูหนูเดินไปคนเดียวได้เหรอลูก วันนี้ไม่มีเพื่อนมารับเหรอ บ้านอยู่ตรงไหนหนูบอกหน่อยสิเดี๋ยวมาจะได้รู้ไว้ไม่ไกลใช่ไหมเดินได้ใช่ไหมข้ามถนนเองได้เหรอ เฮ้ยได้เหรอนี่นะเขาจะไปบ้านเพื่อนนะคะ ก็ริคุจะทำโอเด้งนะคะนี่เขาแบบมีน้ำซุปมีอะไรมาให้พร้อมเราก็เพียงแต่ต้มนะคะ ในซองนี้เป็นดาชินะคะใส่น้ำแปดร้อยซีซีแล้วก็อันนี้แล้วก็ต้มเสร็จเลย แล้วก็เปิดไฟต้มน้ำเลยลูกให้น้ำเดือด อืม เอาลงไปต้มได้เลย จริงๆเราลืมไข่ต้มมันเนี่ยลูก
ん
ลืมไข่ต้มอ่ะ เอาไข่ต้มแต่ก็เยอะแล้วเนาะพอก่อนก็ได้ไม่ต้องใช้ไข่ต้มก็ได้ อันนี้นะคะเป็นกระทะที่เราลองซื้อมาใช้นะคะก็คือแบบใช้ได้ มาระยะหนึ่งแล้วรู้สึกใช้ดีมากก็เนี่ยค่ะทั้งต้มใช่ไหมคะแล้วก็ทอดแล้วก็ผัดได้หมดเลยค่ะในกระทะใบนี้นะใบนี้เป็นสูงหน่อยก็เลยเป็นหม้อไปด้วยแล้วก็ใบนี้ค่ะเป็นแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ข้อดีคือเก็บง่ายค่ะตั้งแบบนี้ค่ะเวลาเก็บ ประหยัดเนื้อที่นะคะ แล้วก็มีที่จับอันนึงนะคะใช้ได้สองอันเลยเนี่ยค่ะสะดวก ใช้กับสองอันนี้ค่ะ ก็ขายของไปด้วยนะคะเซตนี้นะคะ หนึ่ง สอง สองอันรวมกับที่จับด้ามจับนะคะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งไปเมืองไทยค่ะ
で、お皿は？
ลืมไปค่ะว่ามีฝาด้วยนะคะรวมเป็นสี่ชิ้นค่ะเซตหนึ่งมีสี่ชิ้นนะคะ ทำไมลูกร้อนเหรอ อืมร้อนเนอะ
あと、こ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 んにゃくなんかちょっと硬くなってる。
หนูกินเลยเนี่ยแบ่งกับน้อง
味薄っ。
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Monica, the world adores you. Monica, Monica, you're too good to me. But I know.